ตามเรื่องซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดกันต่อนะครับเพราะว่าผู้สื่อข่าวเนี่ยรายงานพบสามจุดเจอสารซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดนะครับซึ่งผลตรวจหาสารซีเซียมในโรงงานหลอมเหล็กที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยนะฮะล่าสุดคือว่าพบสารซีเซียมเพิ่มเติมสามจุดในโรงหลอมนอกเหนือจากในบิ๊กแบ็กนะครับที่พบเมื่อวานยี่สิบสี่ลูกแล้วแต่ก็ยังไม่ชัดนะครับว่าใช่ซีเซียมเดียวกับที่หายไปจากโรงไฟฟ้าไอน้ำหรือไม่ก็มีการประสานกระทรวงกลาโหมนะครับต้องเร่งลุยตามหาแท่งเหล็กที่หายไปด้วยนะครับเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกานะฮะวันนี้เนี่ยคือว่าผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าสำหรับสารซีเซียมที่พบใหม่สามจุดตามที่เจ้าหน้าที่สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติยืนยันตรวจพบวันนี้หลังจากที่ว่าเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ประชุมร่วมกับผู้ที่ที่เกี่ยวข้อง ในภายโรงหลอมเหล็กเนี่ยนะครับซึ่งนายกิตกวินอารามรุณหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินทางนิวเคลียร์และรังสีสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติบอกว่าจุดแรกนะครับที่อยู่เตาหลอมจุดที่สองนี่คือว่าปล่องดักฝุ่นและจุดที่สามที่กรองฝุ่นบริเวณเตาหลอมซึ่งเป็นการพบที่เตาหลอมหนึ่งเตาส่วนอีกสองเตาเนี่ยเจ้าหน้าที่ตรวจแล้วไม่พบสารซีเซียมปนเปื้อนนะครับแต่ประเด็นที่ว่าสารซีเซียมที่ตรวจพบรังสีจากถุงบิ๊กแบ็กยี่สิบสี่ถุงขณะนี้มีความชัดเจนว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่ยืนยันว่าเป็นสารซีเซียมเดียวกันกับแท่งเหล็กขนาดยี่สิบห้ากิโลกรัมที่มีสารซีเซียมอยู่ในนั้นและก็หายไปจากโรงไฟฟ้าแห่งหนึ่งหรือเปล่านะครับในพื้นที่อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีเมื่อวันที่สิบเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมาหรือไม่ซึ่งจากนี้นะครับจะประสานกับทางกระทรวงกลาโหมเพื่อให้ช่วยตามหาแท่งเหล็กต้นเหตุนี้ซึ่งสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติได้ประสานเจ้าหน้าที่จากกระทรวงกลาโหมนะครับซึ่งมีความเชี่ยวชาญด้านเครื่องมือแล้วก็บุคลากรลงพื้นที่มาช่วยค้นหาเป็นการเฉพาะครับหลังจากนี้ฮะและก็ขณะที่วันนี้นะครับทีมข่าวก็สังเกตพบว่าในระหว่างที่เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานเข้าไปภายในโรงหลอมเพื่อตรวจสอบการวัดค่าซีเซียมแต่ปรากฏว่ามีรถบรรทุกผ่านเข้าแล้วก็ออกภายในโรงหลอมเป็นระยะครับทั้งในช่วงที่ผ่านมาเมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้เมื่อวานเนี่ยทั้งๆที่มีการแถลงนะฮะว่าได้สั่งปิดโรงหลอมแล้วก็ตามประเด็นนี้เนี่ยล่าสุดทางนายกิตกวินเนี่ยชี้แจงว่าเป็นหน้าที่ของกระทรวงอุตสาหกรรมครับในการออกคำสั่งหรือไม่ซึ่งสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติไม่ได้มีหน้าที่หรือว่าถือกฎหมายในการสั่งปิดหรือว่าไม่สั่งปิดต้องให้กระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยตัดสินใจแต่สำนักงานปรมาณูจะทำรายงานสรุปผลการตรวจหารังสีวันนี้ประกอบให้พิจารณาด้วยครับ ส่วนความเคลื่อนไหวนะครับนอกโรงงานวันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ติดตามตรวจหาค่ารังสีบริเวณชุมชนโดยรอบโรงหลอมจำนวนสี่ชุมชนนะครับเพื่อให้เกิดความชัดเจนในระหว่างนี้ที่ยังต้องตรวจหาว่ามีสารปนเปื้อนหรือไม่ขณะที่วันนี้นะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดปราจีนบุรีลงพื้นที่พูดคุยกับประชาชนพร้อมยืนยันว่าเบื้องต้นนะฮะผลการตรวจคนงานทั้งเจ็ดสิบคนเนี่ยยังไม่พบว่าใครมีการผิดปกตินะครับแต่ว่าผลตรวจปัสสาวะต้องรอผลแลบจากสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติคาดว่าอีกสองสัปดาห์ก็จะทราบความชัดเจนนะครับระหว่างนี้ก็ให้ประชาชนกลุ่มเสี่ยงสังเกตอาการเป็นระยะระยะต่อไปด้วยครับส่วนการปิดกั้นซีเซียมที่ใช้ผ้าใบปิดกั้นในโรงหลอมและก็ถูกวิจารณ์มากล่าสุดสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติชี้แจงว่าได้สั่งให้แก้ปัญหาให้มีสภาพการปิดกั้นที่แข็งแรงมากขึ้นด้วยครับ